วอเวมาแวว มาคนแรกเลยเหรอโกบอล
เมื่อวานกินยังไม่หายอยากเลย
กินให้มันน้อยๆหน่อยดิ
เอาเปรี้ยวเหมือนเดิมไหมวันนี้
เอาเปรี้ยวกว่าเดิมก็ได้ลุง
ต่อแป๊บนึงนะ
ถั่วไหม
ไม่เอา
อ่ะลองชิมดู ขาดอะไร
ได้แล้วครับ
โอเค อ่ะได้แล้วลูก
ครับ เฮ้ยพี่ของผม
ซูลิงและ ลุงขอช้อนอันนึง
ได้ลูก
เอามาคืนด้วยนะพี่
รู้แล้วเดี๋ยวซีลิงนะ ลุง
เมื่อวานแกหยุดนะตาเสริฐ รายได้ฉันหาย
ผมไม่สบายครับคุณจุ๋ม
แล้ว
วันนี้ผมเปิดร้านไม่ไหวจะขอลาอีกวันหนึ่งครับ
จะลา
ครับ
<sighs> มานี่มา มานี่
ครับ
มานี่ นั่งก่อน มีอยู่สองกรณีเท่านั้นที่แกจะหยุดได้ หนึ่งแกต้องมีสิทธิ์นั่งเก้าอี้ตัวนี้เท่านั้น สอง หาเงินมาคืนฉันซึ่งข้อแรกไม่มีวัน ข้อสองไม่มีทาง <laughs> โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนตัดรอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย
ไม่ไหวก็พักเถอะลุง
พักไม่ได้หรอกลูก ลูกค้าเขารอกินแหนมลุงอยู่
ถ้างั้นก็ขอให้หายไวๆนะลุง
ขอบใจมากลูก
พ่อ
เอ้าออม
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีลูก หนูมาทำไมกันนะลูก
ก็มาเยี่ยมพ่อนะสิคะ พ่อไม่สบายอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ปิดร้านล่ะ
นั่นสิครับพ่อ ผมว่าปิดร้านแล้วไปหาหมอก่อนดีกว่า
พ่อปิดไม่ได้หรอกลูก
ทำไมล่ะพ่อ ร้านนี้เป็นของพ่อไม่ใช่เหรอ พ่อปิดร้านแล้วไปหาหมอกับพวกหนูเถอะนะ
ไม่ใช่แล้วล่ะลูก พ่อไปกู้เงินเขามา ร้านนี้เป็นของคนที่พ่อไปกู้เงินมา
แล้ว พ่อไปกู้เงินใครเข้ามาล่ะคะ ถึงขนาดที่เขาต้องมายึดร้าน
ฉันเอง ทั่วนภาโลกาและปัตตภี ฉันนี่แหละเจ้าชีวิตของไอ้เสริฐ <laughs> คำว่าขาดสายลาไม่ได้บัญญัติไว้ในพจนานุกรมของฉัน <laughs> ห้ามปิดร้าน
แต่พ่อหนูไม่สบายนะคะ
แล้ว
คนไม่สบายก็ต้องไปหาหมอสิคะ
อ๋อ นั่งได้ไหมเนี่ย ฮะ <laughs> นั่งได้แหละ เพราะฉันเป็นผู้จัดการนี่ <laughs> ไอ้เสิร์ชมันทำสัญญาเงินกู้กับทางโรงแรมฉันเป็นคนเซ็นกับมือเลยนะ และในสัญญาระบุไว้ว่าถ้าจะปิดร้านฉันต้องเป็นคนอนุญาต ซึ่ง ตอนนี้ฉันไม่อนุญาต <laughs>
ถ้างั้น เดี๋ยวผมเป็นคนใช้หนี้แทนเองครับ
ไม่ได้ หน้าละอ่อนอย่างแกโรงแรมไม่รับใช้หนี้ <laughs> โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนอาวรณ์อย่าด่วนทอดถอนหรือไทยฟังเสียงเพลงนี้
ถ้างั้นหนูขายแทนเองค่ะ
อะไรนะ
มิว พาพ่อไปหาหมอหน่อย ออมจะอยู่ขายยำแทนพ่อเอง
ได้
น้องบ่แม่นต่อก็เจ็บแท้ละน้อมาถูกหักใจ <laughs> เพราะจัง
มิวแต่พ่อไม่อยากพักนะลูก
หมอเขาบอกให้พักนะครับพ่อ
แต่พ่อเป็นห่วงออม ถ้าขายไม่ได้เราจะไม่มีเงินไปใช้หนี้เขานะลูก
เรื่องนั้นปล่อยเป็นหน้าที่ของผมเองครับพ่อ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
คุณจุ่มเขาเป็นถึงผู้จัดการโรงแรม มิวจะจัดการยังไงลูก
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือความชั่วยังมีความดี คนนิสัยแบบนี้ ต้องไม่มีที่ยืนในสังคมครับพ่อ
ฮะ ไล่จุ๋มออก คุณวันไล่จุ๋มออกทำไมคะ จุ๋มทำตามหน้าที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะคะ
ใช่เหรอคะคุณจุ๋ม
ใช่ค่ะคุณวัน
แต่ทางเราสืบทราบมาว่าคุณจุ๋มใช้อำนาจโดยมิชอบและคอร์รัปชันโดยการบังคับขู่เข็ญลุงเสิร์ชเพื่อที่จะได้ร้านมาเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอคะ ที่สำคัญการทำสัญญาเป็นชื่อของโรงแรมแต่ทำไมรายได้ถึงกลับเข้าคุณจุ๋มคนเดียวคะ
คุณวันรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะ
ท่านประธานท่านมาเจอด้วยตัวเองค่ะ
ฮะ ท่านประธาน
ใช่ครับ ท่านประธาน
นี่พวกแกขึ้นมาได้ยังไงใครอนุญาต
ทำไมต้องมีใครอนุญาตครับ ในเมื่อผมมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ที่นี่
หน่อยแกคิดว่าแกเป็นแฟนลูกสาวคนขายยำแล้วแกจะมีสิทธิ์ทำอะไรในโรงแรมนี้ก็ได้งั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะ มิวเขามีสิทธิ์ในโรงแรมนี้จริงๆค่ะ
คุณจุ๋มยังอยู่ในสายหรือเปล่าคะ ฮัลโหล
คุณวันคะจุ๋มขอโทษนะคะจุ๋มขอเวลาจัดการกับพวกคางคกขึ้นวอสักครู่ค่ะเดี๋ยวจุ๋มโทรกลับไปนะคะ
ไม่ต้องโทรมาแล้วค่ะ อย่างที่ฉันแจ้งไปนะคะ ท่านประธานไล่คุณจุ๋มออกแล้วค่ะ และตอนนี้ท่านก็เข้าไปในโรงแรมแล้วด้วย แค่นี้ก่อนนะคะ
ฮัลโหลคุณวันคุณวันคะคุณวันคุณวัน ออกไปพวกแกสองคนออกไปเลยนะ
คุณนั่นแหละที่ต้องออกไป ผม ไล่คุณออก
อย่าบอกนะ ว่า
ใช่ค่ะ มิวคือคุณจิรายุ เป็นประธานของโรงแรมนี้ค่ะ
เชิญครับ
คุณจิรายุคะขอโอกาสให้จุ๋มเถอะนะคะ จุ๋มไม่อยากตกงานตอนแก่นะคะคุณจิรายุ
ตอนพ่อหนูขอโอกาสลาป่วย คุณกลับไม่ให้โอกาส คิดแต่จะไล่ออก คิดแต่จะให้หาเงินมาคืนอย่างเดียว ทีตอนตัวคุณโดนเอง ทำไมถึงอยากขอโอกาสล่ะคะ ทีนี้คุณก็คงรับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่ไม่ได้รับโอกาสแล้วใช่ไหมคะ และอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน